เอาล่ะสวัสดีครับพี่น้อง ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยน่าจะมาขนส่งสินค้ากันนั่นเองนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขนส่งสินค้า เดี๋ยวปรับแสงหน้าจอให้มันสว่างสว่างก่อน เดี๋ยวไม่เห็น โอเค เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทแบตเตอรี่ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วกดสตาร์ท โอเค แล้วก็เปิดอันนี้ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ใครพูดอะไรวะ โอเค รอให้หน้าจอมันมานะฮะ โอเค มาแล้วตอนนี้ โอเค นี่คือ นี่คือบรรยากาศภายนอกนะฮะ โอ้ย รอมาเป็นอาทิตย์ เรามาเป็นวิวิแล้วนะเนี่ย เอ บี ยู ยังไม่มาอีก ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามา มาที่ เอฟ เอ็ม ซี ดีกว่าเว้ย เอ สามสองศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูที่ flight plan ของเรากันดีกว่า flight plan เดี๋ยวเรามากำหนด flight plan กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไหนไปไหนวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรากำหนด flight ก่อนให้ว่าเราจะไปลงที่ไหน โอเค แน่นอนคือถ้ามันยาวเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะฮะ อ่า ตรงนี้เอาเป็น landing runway runway เท่าไหร่วะเนี่ย มันมีหลายรันเวย์เลือก อ่า รันเวย์ศูนย์แปดแล้วกันนะ เออ เหมือนผมได้ยินเสียง เอ ซี รายงานเบาๆว่า หมื่นกว่า feet ป่ะ ถ้าจะไม่ผิด นะ หมื่น หมื่น อ่ะเดี๋ยวนะ หมื่นสาม โอเค เอ้านะ อ่า หมื่นสาม หมื่นสาม หมื่นสอง เอาหมื่นสองนะฮะ อีกคือ speed เดี๋ยวคือ อีคือ speed ประมาณ หกเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยเลยแล้วกันนะ เพราะช่วงนี้ลมมันแรงนะฮะ เอ๊ะ หน้าจอยังไม่มาอีกเหรอ อ๋อ ผมลืมปรับเป็น F รู้แล้ว ความจริง เอ บี ยู มันมาตั้งนานแล้วล่ะ เอ้ย ไปกดอะไรวะ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมตรวจสอบการแจ้งเตือนของของไฟด้วยอ่าเดี๋ยว test ก่อน Engine หนึ่ง โอเค test โอเค test อ่า Engine สอง test ไฟ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวดูดิว่ายังมีอะไรอื่นๆอีกให้ test อีกไหม โอเคหน้าจอมาแล้ว สัญญาณแอคต้องมาแล้วล่ะ อันนี้ปรับเป็น ซี เอส ที อาร์ โอเค ถ้าจะให้ดี เดี๋ยวเราก็จะไปกดที่ดู เอ พี ยู ก่อน มันจะบอกว่าให้เราเปิดแฟลชนะฮะ โอเค เปิดแฟลช หนึ่ง ถ้าเป็นตามความจริงเขาจะเปิดแฟลชประมาณหนึ่งองศาเท่านั้น เอ้ยห้าองศาแฟลชวันก็ประมาณห้าองศา แล้วก็เดี๋ยวไออันนี้ปรับเป็น ไอ จี เอส Start แล้วก็สโคส สามสี่ห้าหกโอเค แล้วก็ confirm แล้วก็เดี๋ยวนะ อี พี ยู เต็มที่ยังวะโอเค เอ พี ยู มาแล้ว เออ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูที่หางดีกว่าว่ามันจะมีไฟปะ เฮ้ย มาแล้ว เอ พี ยู มาแล้วเว้ย เปิดเครื่องยนต์ที่สองได้ แล้วก็ parking brake parking brake off ถ้าจะให้ดีอย่าลืมเช็ค เช็คหลังสตาร์ทให้เรียบร้อยว่าเรายังขาดบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือไม่ เอ๊ะมันเช็คยังไง มันเช็คยังไงแล้ววะ เออ อย่าเช็คมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเปิดของกัปตันนั้นที่สองกัน อ่าผมคิดว่าตอนนี้เครื่องยนต์น่าจะติดติดทั้งหมดสองข้างแล้วล่ะ อ่า เดี๋ยวนะ มี parking brake set เอ่อ ตอนนี้ flap ก็ one แล้ว เดี๋ยวผมจะขอลัดไปตอน take off เลยนะฮะ เอาเฮ้ยเชี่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 ยมึงจะมาชนกูหรือไงวะเนี่ย แม่งโอ้โห ตัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ วิลมก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย วิความเร็วแม่ง ความเร็วไม่คงที่เลยอะนี่ขนาดไม่ได้เร่งแบบว่า นี่คือไม่ได้ man TOGA นะเนี่ย แล้วถ้า man TOGA มันจะขนาดไหนกันวะ เอ่อ flap one เรียบร้อย เดี๋ยว checklist ให้เรียบร้อย Flap check man TOGA โอเค โอเค man TOGA หุ้ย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 ลมแรงลมแรงลมแรงโอ้โห ลมแรงมากลมแรงมากครับพี่น้องโอเค ร้อยร้อยกว่าน็อตแล้วโอเค ร้อยสิบกว่าแล้วโอเคเราจะขึ้นได้โอ้โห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 ลมแรงลมแรงลมแรงเฮ้ยขึ้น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 โอ้โห เกือบเฉียดกันนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ ลมแรงมากเลยโอเค เก็บล้อ เก็บแฟต โอเคแล้วเดี๋ยวใช้ autopilot แม่งอย่างส่ายอ่ะนี่สองหมื่นสามเดี๋ยวปรับลงมาก่อน แล้วหมื่นหมื่นกว่าโอเค หมื่นสี่หมื่นสาม หมื่นสองโอเคหมื่นสองพอดี นี่นี่คือประสบการณ์นี่คือแบบว้าวโหลมแรงมากเลย จนแบบว่า โอ้โหดูเครื่องบินดิแม่งอย่างส่ายอ่ะโอ้โห อืม speed เท่าไหร่ดี เออ ตอนนี้คือความเร็วมันไม่คงที่เลยอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวปิดไฟ landing ไป ก็ตามเวรตามกรรมแล้วแหละนะนี่คือมันไม่ไม่สามารถที่จะควบคุมความเร็วได้เลยอะ ไม่สามารถที่จะควบคุมเครื่องบินให้ตรงกับ flight plan ได้เลย เพราะว่าเครื่องบินมันส่ายมากเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ landing เลยนะฮะพี่น้องตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวจะถึงรันเวย์แล้วโว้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 โอเคโอเคโอเค ตอนนี้ก็คือ autopilot มันมีปัญหานะ มันไม่สามารถจะใช้ approach ได้นะฮะ ผมก็เลยต้อง manual ลงเองแล้วนะฮะ พอลมแรงอะไรอะไรแม่งก็ขัดข้องหมด เก้าร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้คือล้อผมกลางเรียบร้อย โอเค ผมต้องมาแบบเอียงๆ ผมต้องมาแบบเอียงๆนะฮะ อืม คุณรุ้นเลย ขอให้ลงได้ทีเทสาธุโอเค ตอนนี้ เอ ดี ซี เฮ้ย เอ ดี ซี แม่งไม่ตอบกลับเลยเว้ย เรารายงานไปตั้งเยอะ แลนดง landing แม่งไม่ตอบกลับมาเลย Autopilot แม่งมันมีปัญหาเว้ย เราไม่สามารถใช้ที่จะใช้ Approach ได้ อ่า ผมเคยลอง ผม ผมลองดูแล้วมันไม่ได้อ่ะ เอ้ย
Hundred above.
เฮ้ย กลับมาใช้ Approach ได้เหมือนเดิมแล้ว แต่ตอนนี้ผมไม่กล้าใช้
Minimum.
Approach เพราะว่า Approach มันจะ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ Approach มันจะ มันมันจะ
Three hundred.
มันจะพาเรากลับไปที่เดิม โอ้ไอ้เหี้ยรันเวย์มันเล็ก ขนาดนี้เลยเหรอ
Two hundred.
โอ้แล้วกูจะลงได้ปะเนี่ย
One hundred.
วันทันเลยแล้วโอเคดันก่อน fifty
Fifty, forty, thirty, twenty. Retard, retard, ten.
ฟอร์ด โอเค ได้แล้ว โอ้วันนี้ลงจอดลุ่มว่ะ เฮ้ย ดีดิ อือหือ โห เยี่ยมอะครับปรบมือให้กัปตันเลยหน่อยเว้ย โอ้โหถึงจุดหมายถึงจุดหมายปลายทางพอดี ไอ้เว้ย ถ้าใคร การลงจอดครั้งนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะคะว่ามันลงจอดนุ่มไหม ถ้าผมไปดูที่ replay ถ้าใครถ้าถ้าคุณผู้ชมคิดว่านุ่ม เต็มสิบไม่เท่าไหร่เอ่ยกับการลงจอดครั้งนี้โห
Ten.
นุ่มปะ ใครคิดว่านุ่มคอมเมนต์มาเลยฮะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม